เราก็มาผัดสามเกลอกันก่อนเลยครับ ผัดสามเกลอให้หอมนะ แล้วก็ถั่วเหลืองซีกต้มหรือนึ่งก็ได้นะครับ ค่อนข้างจะเละๆหน่อยก็จะดีนะครับ จะได้ปั้นง่ายๆนะ เสร็จแล้วเอามาผัดคลุกเคล้าด้วยน้ำน้ำตาลมะมะพร้าวเกลือใส่ลงไปชิมรสชาติให้พอดีนะครับ ลุงจะไม่บอกสูตรนะครับ เพราะว่าสูตรของลุงมันเยอะนะครับ เนี่ยเราก็ชิมให้มันออกหวานๆนิดๆเค็มหน่อยๆนะ มันก็จะพอดีนะครับ เราก็ลองชิมดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้น แล้วเรามาทำแป้งกันครับ เรามาผสมแป้ง ลุงใช้แป้งหนึ่งกิโลนะครับ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโล ใช้แป้งข้าวเจ้า สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ กะทิ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ถ้าใครไม่ใช้กะทิก็ได้นะครับ พอดีลุงจะเอาไปถวายพระนะครับ ต้องให้มันอร่อยอร่อยหน่อยนะครับ เลยใช้กะทิแทนน้ำเปล่านะครับ เอ่อ เพื่อนๆทำขายไม่ต้องใส่กะทิเยอะก็ได้นะครับ ใช้น้ำแทนกะทิได้นะครับ ของลุงใช้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับ สำหรับกะทิ แล้วเราก็นวดไปครับ นวด ถ้าเกิดนวดแล้วกะทิ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แล้วเนี่ย ถ้ามันยังไม่ ไม่พอดี สามารถเติมน้ำเปล่าได้นิดหน่อยนะครับ แต่คงไม่มากแล้วนะ เพราะว่ากะทิเยอะแล้วนะครับ นวดเกือบๆจะได้แล้วนะครับ ถ้ามันไม่ได้เราก็เติมได้นะนิดหน่อยนะครับ น้ำเปล่านะ อย่าเติมมากนะครับ เติมมากเดี๋ยวจะเหลว พอเหลวแล้วมันจะปั้นไม่ได้นะจ๊ะ วันนี้ลุงจะทำไข่เหี้ยไปถวายพระ เอ้ยไม่ไข่หงส์ <laughs> ไข่หงส์ไปถวายพระนะครับ ลุงทำได้ เอ่อ หนึ่งกิโลเนี่ยลุงทำได้เป็นถาดๆเลยนะครับ เป็นร้อยๆลูกเลยนะ แต่ลุงปั้นลูกเล็กครับ ปั้นลูกพอดีคำนะ ไม่ปั้นลูกใหญ่นะครับผม เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะครับ สูตรนี้นะ เอ่อ ไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ แล้วเราก็มาปั้นไส้ให้มันกลมๆเล็กๆ เพื่อที่จะเอาแป้งมาหุ้มง่ายๆนะครับ เนี่ยลุงก็จะ เอ่อ พนักงานเราก็จะปั้นกันนะครับ แม่ครัว ในร้านลุงก็ปั้นให้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้แข็งเลยครับ เช้าถึงจะมาทอดกันนะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยทำแบบนี้นะครับ ลองเอาไปทำกันดูบ้างนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ เราสามารถเข้าตู้แข็งได้นะครับ เสร็จแล้วตอนเช้าลุงก็จะเอาออกมาจากตู้แข็งนะครับ ฟังเสียงดูก็รู้นะครับว่าแข็งขนาดไหนนะครับ โกรกเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดกันนะครับ วิธีการทอดเราก็ทอดไฟอ่อนๆก่อนนะครับ เราเอาลงไปในน้ำมัน แต่อย่าเปิดไฟให้แรงนะครับ เปิดไฟอ่อนๆก่อนนะครับ ค่อยๆ เพราะว่าขนมเรายังแข็งอยู่นะครับ ให้มันอุ่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วขนมของลุงจะไม่แตกนะครับ ที่ไม่แตกเพราะอะไร เพราะลุงใส่มะพร้าวลงไปในแป้งด้วย จะทำให้ขนมไม่แตกนะจ๊ะ ลองลองเอาไปทำสูตรนี้ดูนะครับ คนที่ทำขนมไข่หงส์แตกนะครับ ลุงไม่ไม่เคยแตกเลยนะครับ พิสูจน์ความแข็งครับ เคาะดังปกๆเลยครับ ยังแข็งอยู่นะครับ เราสามารถทอดตอนที่มันแข็งๆได้เลยนะครับ เปิดไฟอ่อนๆนะจ๊ะ ขอย้ำ เราต้องเปิดไฟอ่อนๆก่อนนะครับ แล้วเราจะไม่ทอดไฟแรง ทอดไฟปานกลางไปเรื่อยๆครับ คอยเตือนตูดไว้นะครับ เตือนก้นกระทะไว้นะครับ จะได้ไม่ติดก้นกระทะนะครับ เดี๋ยวพอ พอเหลืองอีกสักหน่อย ขนมจะลอยแล้วจะไม่ติดก้นกระทะนะครับ เสร็จแล้วประเมินประมาณนี้นะครับ มันก็จะเหลืองประมาณนี้นะ เพราะลุงปั้นลูกไม่ใหญ่มากครับ ลูกพอดีคำเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นนะครับ เอาออก เอาออกให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฉาบกันครับ แล้วเราก็ไปฉาบน้ำตาลกันนะครับ ใส่น้ำลงในกระทะไปเลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายลุงใช้ สี่ ขีดครับ เพื่อที่จะให้น้ำตาลมากหน่อยนะครับ ลุงก็จะต้องการที่ให้น้ำ น้ำตาลเนี่ยมันเยอะหน่อย จะได้ติดมากๆนะครับ ก็คนไปนะครับ คนไปเรื่อยๆให้มันละลายก่อนนะ อย่าเปิดไฟแรงนะครับ แต่ถ้า ถ้าเกิดเราต้องการให้สีเหลืองๆแบบนี้เนี่ย เราเปิดไฟแรงแป๊บหนึ่งนะครับ จะ จะได้สีแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้สีขาวๆก็เปิดไฟอ่อนที่สุดเลยนะครับ แต่ของลุงต้องการให้มันสีเหลืองๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเคลือบไปจะได้สวยๆ ไม่งั้นสีขาวเกินไปมันจะซีดนะครับ วิธีสังเกตว่าใช้ได้หรือยัง ตอนใหม่ๆฟองมันจะละเอียดเลยนะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับ เดี๋ยวพอ พอมันใกล้จะใช้ได้เนี่ย ฟองมันจะเม็ดใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะ คนหนืด แบบนี้นะครับ คน คนหนืดๆ แล้วเราก็ใส่ขนมที่ทอดลงไปคลุกเคล้านะครับ ใหม่ๆจะคลุกง่ายเคล้าง่ายนะครับ ตะหลิวจะมาใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้จะฝืดแล้ว เราก็สามารถยกกระทะมา แบบนี้เลยนะครับ ขวัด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 นะครับ ฝัดให้มันแห้งนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเป็น เอ่อ น้ำตาลจะเป็นเกล็ดติดขนมนะครับ มันก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะใช้ตะหลิวคนไม่ได้นะครับ ตอนที่มันใกล้จะหนืดๆ มันจะแห้งเนี่ย ขนมจะเละหมดนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ลองทำกันดูนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายกำลังใจที่ให้จดจำ ขอ ฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม